สวัสดีค่ะ พบกับรายการที่จะพาทุกคนไปกินเที่ยวชิครอบรั้วลาดกระบัง กับรายการพี่เข้พาตะลุยดำเนินรายการโดยพี่แพรนิเทศศาสตร์เกษตรชั้นปีที่ 4 โดย EP นะคะ เราจะพาทุกคนไปส่องร้านอาหารดังในรั้วสจลกันค่ะ มีร้านอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงอาหารพระเทพค่ะ และนี่คือเมนูนะคะที่เราส่องมาจากร้านเด็ดในโรงอาหารพระเทพค่ะ เมนูแรกนะคะ ข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอดไข่ข้นค่ะ จากร้านเทคโนอินเตอร์ค่ะ นี่นะคะ เมนูที่2นะคะข้าวหมูกรอบค่ะ จากร้านโอชานะค่ะ และเมนูที่3นะคะน้ำตกหมูตุ๋นค่ะ จากร้านมามาก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะขออนุญาตทุกคนนะคะ ไปรับประทานกันก่อนเลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่นี่นะคะเขาล่ำลือกันว่ามีร้านเด็ดเยอะมาก และจะมีร้านอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าร้านน้ำปั่นนะคะ ที่เสียงล่ำลือมาอย่างยาวนานว่าอร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าเขาใช้ผลไม้ที่สดค่ะ ไม่เชื่อนะคะ ทุกคนดูจากนี้นี่ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้สั่งน้ำปั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูได้เลยค่ะ นี่ก็คือน้ำปั่นของเราเองสดไหมคะทุกคน ว้าว ค่ะและนี่นะคะก็เป็นที่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือโรง A หรือโรงอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ที่นะคะถือว่าเป็นที่ยอดฮิตนะคะ ที่สาวๆหนุ่มๆลาดกระบังนะคะเขาชอบมาทานอาหารที่นี่ค่ะ มีร้านอะไรเด็ดเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเราอยู่กันที่ร้านอาหารร้านแรกนะคะ นั่นก็คือร้านอาหาร One Street Meal ค่ะ แล้วร้านที่2นะคะ ก็คือว่าร้าน 11 ค่ะ ร้านที่ 3 ค่ะ ครัวธนาโรจน์ค่ะค่ะ และร้านอาหารอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างค่ะ ทุกคนนะคะถูกใจร้านไหน หรือว่าอยากกินร้านไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับร้านอาหารเด็ดในรั้วลาดกระบังค่ะ เป็นไงกันบ้างคะถ้าใครที่อยากจะมาตามรอย หรือว่าเคยมาแล้วนะคะ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ EP หน้าพวกเราจะพาไปกินเที่ยวชิคกันที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามทางรายการพี่เข้พาตะลุยค่ะ ทางช่องทางเพจ KMITL Channel Plus ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เราก็มาอยู่กับทีมงานเบื้องหลังค่ะ ของรายการพี่เคพาตะลุยค่ะ อยู่กับพี่ฟิล์มค่ะ พี่ฟิล์มคะวันนี้พี่ฟิล์มทำหน้าที่อะไรคะ
ทำหน้าที่เป็น cleanser เก็บทุกอย่างค่ะ ทุกจานต้องสะอาดนะคะทุกคน
ค่ะ และนี่ก็คือพี่เพค่ะ เป็นพิธีกรค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับที่พี่เซฟค่ะ พี่เซฟ
สอสอ
พี่เซฟวันนี้พี่เซฟทำหน้าที่อะไรคะ
วันนี้นะครับทำหน้าที่เป็นครีเอทีฟ
สอสอ
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นซอโซ